หากตรวจแล้วพบว่าเป็นโรคหัวใจจะสามารถมีลูกได้หรือไม่ครับ
มีลูกได้นะครับถึงแม้ว่าเป็นโรคหัวใจแต่ว่าก็จะมีโรคหัวใจบางภาวะซึ่งไม่แนะนำให้ตั้งครรภ์อย่างยิ่งถึงอย่างไรก็ตามเนี่ยก็ต้องปรึกษากับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคหัวใจบวกกับทางสูตินรีแพทย์คู่กันครับสำหรับคุณแม่ที่เป็นโรคหัวใจเนี่ยจริงๆไม่ใช่ข้อบ่งห้ามที่จะไม่สามารถที่จะตั้งครรภ์ได้นะครับจริงๆสามารถที่จะตั้งครรภ์ได้แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยผมก็อยากจะแนะนำนะครับให้ปรึกษากับคุณหมอโรคหัวใจที่ได้ดูแลอยู่นะครับว่าจริงๆเนี่ยภาวะเนี่ยที่คุณแม่เป็นเนี่ยสามารถที่จะตั้งครรภ์ได้หรือไม่อยู่ในภาวะเป็นข้อบ่งห้ามในการตั้งครรภ์หรือเปล่าจริงๆเนี่ยเราสามารถอยู่กับมันได้เพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่โรคหัวใจสงบแล้วก็ไม่ใช่ตัวที่เป็นตัวอันตรายมากเนี่ยสามารถที่จะตั้งครรภ์ได้ครับ